ไข่เป็นอะไรที่มันเป็นข้อจำกัดของเราที่เราอาจจะเลือกไม่ค่อยได้
ค่ะ
แต่ว่าสเปิร์มนี้พยายามเลือกให้ได้ดีที่สุดก่อน
ถ่ายกับลูกชายครูก้อยหน่อยลูกชายที่เป็นไข่เนี่ย ลูกชายที่กำลังกระตุกกระตุ้นอยู่เนี่ยนะคะ มิติใหม่นะคะ
วันนี้เป็น day 8 นะคะ วันนี้คุณหมอนัดไปเจาะฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วก็อัลตราซาวด์ติดตามฟองไข่นะ หลังฉีดกระตุ้นไข่ 7 วันนะคะ ตอนเช้าตื่นมาปุ๊บก็น้ำมะกรูดตัวนี้เลย 70% ผสมน้ำผึ้งชันโรง
สวัสดีค่ะแม่ๆ ตอนนี้ครูก้อยอยู่ที่ GFG Clinic แล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณบ่าย3โมงค่ะ วันนี้เป็น Day 8 ของรอบเดือนนะคะ ก็คุณหมอนัดมาเพื่อที่จะเจาะนะคะฮอร์โมน E2 นะคะ เอสตราไดออลหรือว่าเอสโตรเจนนะคะ หลังที่ฉีดยากระตุ้นไข่มาแล้ว 7 วันนะ วันละ 300 ยูนิตนะคะ แล้วเผื่อจะได้ยาเร่งไข่สุกเลย แล้วก็อาจจะได้นัด เก็บไข่เลยนะ เดี๋ยวต้องดูกัน ดูจากวันนี้เป็นหลักว่าฮอร์โมนดีไหม ไข่มันโตหรือยัง ถ้ามันโอเคแล้วอาจจะฉีดยาวันนี้สุดท้ายแหละ แต่เดี๋ยวจะคุยกับคุณหมออีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเจาะมีเอสตราไดออลนะคะ แล้วก็มี LH 2 ตัวนะคะ ชาลอยชูศักดิ์ค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ประมาณ 1 ชั่วโมง เราก็จะรู้ผลเอสตราไดออลนะคะ ส่วน LH ก็คือเราดูว่าไข่เราจะตกไปหรือยังนะคะ ส่วนเอสตราไดออลก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจน เราก็จะดูว่ามันขึ้นดีไหม เพราะว่าเอสโตรเจนเป็นตัวที่จะทำให้ไข่เราสุกนะคะ นี่นะคะ ฟองไข่เริ่มเติบโตแล้วเนาะ มี 14 15 16 17 18 ยัน 21 เลย เดี๋ยวต้องมาดูว่าใบไหนน่าจะแบบใช้ไม่ได้ ใบโตเกินน่าจะใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวไปฟังคุณหมอกันค่ะ
ยาเพิ่มมาอีก 2 วันนะครับ รวมเป็น 7 วัน
ค่ะ
ก็ก่อนเล็งไว้ 10 ใบ ตอนนี้ก็ยัง 10 ใบอยู่นะ ข้างขวาเนี่ยน่าจะไปต่อได้ 3 ใบ ใบ 8 มิลน่าจะไม่โต ข้างซ้ายใบที่โดด 18 ก็ขึ้นมา 24 แล้วก็ที่เหลือก็เกิน 12 มิล 7 ใบ
แต่ว่า24มันไม่น่าจะได้ใช่ไหมหมอไอใบที่มันโตมาก
ก็บอกยากบางทีมันก็มีคือถ้าเกิน
ๆมันโต
30 เนี่ยแนวโน้มอาจจะไม่ค่อยได้ ฮอร์โมนก็ควรจะขึ้นเกิน 2,000 นะครับ อันนี้ต่อได้ 2,700 ก็โอเค
วันนี้มันควรจะโตเท่าไหร่นะเกิน12มิลเหรอคะหมอ
ใช่
แล้วเราจะฉีดกี่วันเดียวหรือว่า2วัน
จะฉีด วันเดียว
ก็เร่งไข่สุกนี่คือวันนี้หรือพรุ่งนี้คะ
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้โอเค
ไข่เป็นอะไรที่มันเป็นข้อจำกัดของเราที่เราอาจจะเลือกไม่ค่อยได้
ค่ะ
แต่ว่าสเปิร์มนี้พยายามเลือกให้ได้ดีที่สุดก่อน เพราะว่าเนื่องจากว่าในคุณภาพของสเปิร์มจะมีประเด็นมากกว่าไข่
ค่ะ
แต่ว่าตัวกำหนดเพศก็อาจจะมีไข่มากกว่าสเปิร์มหน่อยกำหนดเรื่องของความผิดปกติอะไร
กำหนดความผิดปกติโครโมโซม
ใช่ใช่ตัวเพศมันขึ้นกับฝ่ายชายอยู่แล้ว
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
นะ อ่ะโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
น่าจะดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ของคืนนี้นะคะ ฉีด 200 ที่เหลืออยู่ก็คือหมุนไปที่ 200 เหมือนเดิม ฉีดก่อน 1 เข็ม นี้มียาเหลืออยู่ประมาณ 200 ยาตัวใหม่ อันนี้มันคือตัวเดียวกันแต่ว่าแค่คนละแพคเกจจิ้ง
คนละรูปแบบ
คนละแบบใช่ พอดีอาจารย์จะให้ฉีดเพิ่มอีก 150 มันก็เลยจะได้เป็นแพ็กเกจนี้ที่ต้องผสมเอง
ค่ะ
แล้วก็วิธีการฉีดเหมือนเดิมนะคะ
ผสมคือยังไงคะวิธีการ
เดี๋ยวเน่ทำให้ดู ตัวยาตรงนี้จะเห็นจุกพลาสติกข้างบนนะคะ
ค่ะ
ก็คือครูก้อยแกะออกมาได้เลยเปิดปุ๊บทั้ง 2 อันใช่
ค่ะใช้มือค่ะอืม
ปกติเลยมันแกะง่าย แค่เอานิ้วดันมันก็จะออก
อืม ค่ะ
พอเปิดปุ๊บเดี๋ยวจะเจอหน้าตาแบบนี้ ขวดหนึ่งเป็นผง ขวดหนึ่งเป็นน้ำ คือใช้ทำละลาย
อืม
พอเราแกะจุกตะกี้ออกอะค่ะ มันจะเจอจุกยางสีเทาแบบนี้เหมือนกันทั้ง2ขวด
ค่ะ ก็แค่เอาน้ำไปใส่ในผง
ผสม ใช่ แค่ดึงน้ำอันนี้ใส่เข้าไปในผง
ใส่ในผง
แล้วมันก็จะละลายตัวยา แล้วก็ดึงน้ำกลับค่อยมาฉีด มีตัวไซลิง
อืม
แล้วก็เข็มใหญ่ใช้สำหรับผสม แล้วเดี๋ยวเข็มเล็กเราค่อยเปลี่ยนตอนจะฉีด ก็แกะไซลิงแล้วก็ต่อเข็ม
อาทำตัวเป็นพยาบาลไปเลย
แบบนี้ จากนั้นก็ดึงปลอกออกตรงๆ
ฉีด อืม
แล้วเราก็มาเอาขวดที่เป็นน้ำ สมมุติอันนี้ขวดที่เป็นน้ำ
ที่ผสมแล้ว
ตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ เราก็ดึงน้ำมาก่อน
อ๋อ
แล้วครูก้อยพอดึงน้ำเสร็จปุ๊บ
เอาน้ำมาฉีด
ในขวดที่เป็นผงยาใช่
ในผง อืม
ก็ ปักไปตรงๆ ดันน้ำลงไป
ค่ะ
แล้วตัวยาพอละลายเสร็จมันจะเป็นน้ำใสๆแบบนี้เหมือนกัน
อืม
ไม่ต้องเช็คหรือเขย่ามันแรงๆนะคะถ้าดูแล้วแบบมีเป็นเหมือนก้อนผงขาวๆเกาะติดอยู่แค่เรากลิ้งเบาๆพอเขาจะละลายง่าย
อืม ไม่ต้องอืม อืม อืม
จากนั้นก็เอนขวดนิดนึง แล้วเราก็ดูดกลับออกมาอย่างนี้ให้หมด
อืมโอเค
ปุ๊บ แล้วก็ดึงเข็ม
อย่าแทงนะเข็มนี้นะ
<laughs> อันนี้ก็คือเก็บไข่เองเลย <laughs> จากนั้นเราเปลี่ยนหมุนเข็มนะ ก็คือหมุนอย่างนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นเข็มอันเล็กสำหรับฉีดที่หน้าท้อง
ค่ะ
วิธีการฉีดเหมือนเดิมทุกอย่าง ปุ๊บ เท่านี้ ทีนี้ก่อนฉีดถ้าข้างบนอากาศมันเหลือเยอะอะค่ะ ครูก็ค่อยๆดันตรงลูกสูบอันนี้เพื่อให้ไล่อากาศออกไปสักนิดนึง
ค่ะ อ่า ได้
ใช่ แต่ต้องค่อยๆนิดนึง บางทีไปแรงจะเฉาะออก
จะดึง
เดี๋ยวยาไม่ครบโดสอีก แค่นี้พอ แล้วก็ดึงปลอกฉีดได้เลย
ก็คราวนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องฉีดสองมันต้องจิ้มสองที
ใช่
ก็คือจิ้มอันเนี้ยหนึ่งคราวนี้เราจิ้มอยู่ฝั่งเดียวกันหรือคนละฝั่ง
ใช่ค่ะ คนละฝั่งก็ได้ค่ะ
สมมุติว่าไอ้นี่จิ้มซ้ายไอ้ตัวนี้ก็เป็นจิ้ม
ขวา ใช่ แค่นั้น
แล้วก็ยากันไข่ตก
ยากันไข่ตกจะเป็นแบบกิน
เหมือนเดิม
ใช่ ก็คือแบบทานที่ทานเมื่อคืนใช่ค่ะได้ไป1 เม็ดถูกต้อง
ก็แค่วันนี้วันเดียวแล้วเม็ดเดียว
อันนี้
โอเค
นะคะ
อันนี้คือยา
เร่งไข่สุกเหมือนกันใช่แต่เป็นอีกชนิดหนึ่ง
อ๋อเรื่องไข่สุก
ซึ่งส่วนใหญ่อะ
อืม
ถ้าคนไข้ที่ไข่น้อยอะค่ะ อาจารย์จะให้ยาตัวเนี้ยตัวเดียว
อืม อืม ค่ะ
แต่ถ้าไข่เราเยอะ เหมือนคราวที่แล้วเราจะได้อันเนี้ย2หลอด
อืม แต่อันเนี้ยกลายเป็นว่าได้ตัวเนี้ยหลอดเดียว
ได้1 ใช่
แล้วก็ได้ตัวเนี้ยเพิ่มตัวเนี้ยเพิ่มเข้ามาและ
ใช่ ใช่เป็นคอมไบน์เพื่อเหมือนช่วยเพิ่มไข่ในรอบเนี้ยค่ะ ให้ได้ไข่สุกเยอะขึ้น เจอไข่เยอะขึ้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเวลาฉีดก็ ซ้ายขวา
ใช่ ข้างไหนเข็มไหนก็ได้ไม่เป็นไร
ข้าง ได้โอเค
ใช่
นี่นะคะแม่ๆภาพอัลตราซาวด์ฟองไข่เนาะหลังที่ฉีดยากระตุ้นไข่มาแล้ว 7 วันนะคะ ก็มีไข่เจริญเติบโตอยู่ใน range ที่โอเคนะคะ นั่นก็คือ 12 มิล up นะคะ อยู่ 10 ใบ ก็คือเท่าเดิม เท่ากับที่เห็นตอนแรกนั่นแหละนะ 10 ใบ ผลเจาะเลือด ผลเจาะฮอร์โมนเอสโตรเจน สอดคล้องกับจำนวนฟองไข่นะคะ เอสโตรเจนนะที่ครูก้อยคาดหวังคือ 2,000 นะ แล้วก็เจาะมาได้ 2,700 นะคะ ก็ถือว่าสอดคล้องกับจำนวนฟองไข่ที่มี 10 ใบนะคะ LH ก็ประมาณ 3 กว่า ไข่ยังไม่ได้ตกไปไหนนะคะ วันนี้ก็จะฉีดเข็มสุดท้ายละที่เป็นการกระตุ้นไข่ เดี๋ยวจะฉีดในรถนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าดูการแต่งกายคือวันนี้มีนัดนะคะกับเพื่อนๆ พอดีวันเกิดของเพื่อน แล้วก็พี่เจมมีคอนเสิร์ตที่ร้านคัสเซ็ตด้วยนะคะ <laughs> เป็นแบบคอนเสิร์ตเนาะ ก็เลยไปทานข้าวกัน แล้วก็จะดูคอนเสิร์ตพี่เจมนิดนึง แต่ว่าจะไม่กลับดึกเกินไป เพราะว่าเราอยู่ในช่วงที่ฉีดยากระตุ้นไข่อยู่เนาะนะคะ ก็ฉีดเข็มสุดท้ายวันนี้รวม4หรือรวม 8 เข็ม เดี๋ยวจะฉีดในรถนะคะ แล้วก็วิธีการฉีดยังไงเดี๋ยวฉีดให้ดูอีกที เพราะว่ามันจะมีตัวยาเพิ่มเข้ามาอีก1ตัว จริงๆมันเป็นยาตัวเดิมนั่นแหละค่ะ แต่ว่าหมอให้ปกติเป็นโดส 300 อันนี้เป็นโดส 375 เพราะว่าจะได้ไม่ต้องฉีด 9 วัน เพราะว่าหมอ plan ที่จะเก็บไข่วันอาทิตย์ คือคิวคุณหมอเขาได้วันอาทิตย์ จะได้ไม่ต้องฉีด 9 วันก็ฉีด 8 วันก็เลยเพิ่มโดสมาให้อีกประมาณ 75 unit เนาะซึ่งไอหน่วยเล็กอันนั้นนะมันต้องผสมยาเองมันไม่ได้เปิดเป็นปากกาเล่มใหม่ก็เลยอาจจะต้องมีการผสมยาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะแล้วก็กินโปรตีนเฟอร์ตี้ก่อน ว้าวอุ้ยตายคนกินก็สวย นึกว่านางเอกหนังจีนนะเนี่ย
ว่าอันนี้คือการ
เป็นยาฉีดกระตุ้นไข่ นี่นะคะทุกคนมิติใหม่นะคะถ่ายกับลูกชายคุณก้อยหน่อยลูกชายที่เป็นไข่เนี่ย ลูกชายที่กำลังถูกกระตุ้นอยู่เนี่ยนะคะนี่เห็นไหมคะมิติใหม่ของการฉีดยากระตุ้นไข่ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ
โอ้ฉีดเยอะอย่างนี้เลยเหรอ แล้วเวลาเราฉีดเนี่ยมีเอฟเฟกต์อะไรไหมคะ
ก็อ้วนไงคะน้ำหนักขึ้น 3 โล บางคนก็จะซึมเศร้าก็มีบางคนก็ปรี๊ดแตกก็มีของก้อยเป็นในแนวปรี๊ดแตก
ไม่เป็นไรสามีเราเข้าใจ
เรียบร้อยค่ะทุกคน เข็มสุดท้ายแล้วค่ะวันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้เป็นยาเร่งไข่สุก แล้วก็ free day แล้วก็เก็บไข่ บ๊ายบาย